นิทานสามเสาหลัก เคล็ดลับสู่ชัยชนะในโลกการผลิต สวัสดีครับเพื่อนๆ วิศวกรทุกคน เคยสงสัยไหมว่าโรงงานระดับโลกเขาทำอย่างไรถึงได้เปรียบคู่แข่งอยู่ตลอด มันไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องจักรแพงๆ เท่านั้น แต่มันคือการค้ำยันอย่างสอดประสาน ระหว่างสามเสาหลักที่เชื่อมโยงกันอย่างเหนียวแน่น ลองมาฟังเรื่องราวของพวกเขาดูนะครับ เสาหลักที่ หนึ่ง คุณ GD&T นักภาษาศาสตร์จอมแม่นยำ ลองนึกภาพว่าคุณ GD&T คือภาษาลับระดับสากล ที่ใช้คุยกันระหว่างนักออกแบบและฝ่ายผลิต หน้าที่หลักของ GD&T คือพี่แกไม่ใช่แค่ขีดเส้นบนกระดาษ แต่คือการประกาศเจตนาว่า ฉันอยากให้ชิ้นส่วนนี้มีรูปร่างแบบนี้ มีความแม่นยำแค่ไหนถึงจะนำมาใช้งานได้ GD&T เลือกกระบวนการ เพราะพอ GD&T กำหนดค่า tolerance ออกมา เช่น รูนี้ต้องเป๊ะถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะ นี่แหละคือจุดเริ่มต้น ถ้าค่าเผื่อดันแคบมากๆ GD&T จะสั่งว่า โอเค ต้องใช้เครื่องจักร CNC ใช้การเจียที่แพงและแม่นยำเท่านั้นนะ แต่ถ้าค่าเผื่อหลวมขึ้นมาหน่อย GD&T ก็จะบอกว่า ใช้เครื่องกลึงธรรมดา หรือวิธีการหล่อก็ได้ ประหยัดดี ดังนั้น GD&T จึงเป็นคนแรกที่กำหนดทิศทางของกระบวนการผลิต เสาหลักที่ สอง คุณ Process พ่อครัวผู้ควบคุมวัตถุดิบและเวลา เมื่อ GD&T ส่งคำสั่งที่ชัดเจนไปแล้ว ก็ถึงคิวของคุณ Process ซึ่งเป็นเหมือนพ่อครัวใหญ่ในครัวโรงงาน Process สร้างต้นทุน การตัดสินใจของ GD&T จะกำหนดอุปกรณ์ที่ต้องใช้โดยตรง แม่นมากเท่ากับต้นทุนสูง ต้องซื้อเครื่องจักรเทพๆ ลงทุนสูง ต้องใช้คนงานที่มีทักษะสูง ค่าแรงสูง และต้องมีขั้นตอนตรวจสอบที่ซับซ้อน ต้นทุน คิว ซี สูง แม่นพอดีเท่ากับต้นทุนเหมาะสม เลือกกระบวนการที่ตรงกับความต้องการจริง ไม่ต้องใช้เครื่องมือที่แพงเกินจำเป็น ประหยัดเวลาและแรงงาน บทเรียนจาก Process ถ้า GD&T กำหนดค่าเผื่อที่เกินความจำเป็น คุณ Process ก็จะต้องทำงานหนักเกินเหตุ และสิ่งที่ตามมาคือ ของเสียเยอะ เพราะกระบวนการที่เลือกมาอาจจะพยายามฝืนทำสิ่งที่ทำได้ยาก เช่น เครื่องจักรที่แม่นไม่พอ เวลาผลิตนานขึ้น เพราะต้องตั้งค่า ตรวจสอบ และแก้ไขงานอยู่ตลอด สรุปง่ายๆ กระบวนการที่ถูกเลือกโดย GD&T จะกลายเป็นตัวกำหนดต้นทุนหลักของผลิตภัณฑ์ เสาหลักที่ สาม คุณ Competitive Advantage ราชาแห่งสนามรบ และแล้วต้นทุนที่เกิดจากการทำงานร่วมกันของ GD&T และ Process ก็จะถูกส่งต่อไปให้คุณ Competitive Advantage ความได้เปรียบในการแข่งขัน ซึ่งเป็นผู้ชี้ขาดว่าบริษัทจะรุ่งหรือร่วง ต้นทุนเท่ากับกำหนดราคา โรงงานที่เก่งในการใช้ GD&T กำหนดค่าเผื่อที่เหมาะสม และเลือก process ที่มีประสิทธิภาพ จะมีต้นทุนที่ต่ำกว่า เมื่อต้นทุนต่ำ พวกเขาก็สามารถขายราคาถูกลง ดึงดูดลูกค้าและกินส่วนแบ่งตลาด ทำกำไรได้มากขึ้น มีเงินเหลือไปลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี ทำวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างสินค้าใหม่ๆ ต้นทุนเท่ากับความคล่องตัว กระบวนการที่ราบรื่นและต้นทุนต่ำ หมายถึงการทำงานที่รวดเร็ว พวกเขาสามารถปรับตัวตามความต้องการของตลาดได้ไว เช่น ลูกค้าสั่งล็อตเล็ก ๆ หรือต้องการปรับสเปคก็แก้ได้เร็ว ทำให้คู่แข่งตามไม่ทัน สรุปง่ายๆ ต้นทุนที่จัดการได้อย่างยอดเยี่ยม คืออาวุธลับที่ทำให้คุณเป็นผู้ชนะในตลาด จำไว้นะครับว่าทั้ง สาม เสาหลักนี้ทำงานเป็นวงจร GD&T ที่ดี แม่นยำแต่ไม่เกินจำเป็น เป็นตัวกำหนด process process ที่มีประสิทธิภาพทำให้ cost การผลิตลดลง และ cost การผลิตลดลง เป็นตัวสร้าง competitive advantage ที่ยั่งยืน ถ้า GD&T ล้มเหลวตั้งแต่แรก กำหนดค่าเผื่อที่ซับซ้อนเกินไป ทุกอย่างก็จะพังตามมา process จะแพงขึ้น ของเสียจะเยอะขึ้น และสุดท้ายเราก็จะเสียความสามารถในการแข่งขันไปอย่างน่าเสียดายครับ อยากรู้เรื่องอะไรในแบบงานอีก บอกมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ